บัดนี้เป็นครั้งที่33ตรงกับวันที่12ธันวาคม2 5 6พัข้าพเจ้านามวิสักการศิลปละขอเป็นวาจาสาธยาย,พ,ายพุทธบุญถวายพิธิบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาเดียวองพระคัำปติเทระเจ้าองค์ หลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามานีเขาเทพเทวดาเจา้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทน,นาในการสวดสาธยายของพระเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระระัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดา,าทั้งหลายโปรดจงันดาลให้จิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรเกี่กการสวดสาธยายมุนต่อไป เบิดสดชุนนมเทวดาสมัญตาจักรวาเลสุอัตตาคัสจุเทวดาสัทธมังมุนีราสัสสาจุนันสุสากะัปโมกฐธรรมสัเคกันเมจิบูเกคิริขิคิริสิขาแลแตเตจันติลิเคบิมาเนทีเปรแลเจจจะคามมตลุมวันาค่าเฮเนเคแห้วุฒุมเฮเขตเทภูมิจยันตุเทวาเชลัทธรวิสเมยักขะกนัปนาคาติตันตาสติเกยังมุนิวะละวะจัังสัทธาวเมสุนันตุธรรมสวรรคโกลัวอิจพัทันตาธรรมสวรรคโกลัวอิจพัทันตาธรรมสวรรค์กลัวอิยามพัทันตา บทสนมรการสิทธิ์คาถาหน้าโมตัสสะวพระครับประตูหลัตัวสัมมาสัมพุทธัสสะหน้าโมตัสสะวพระครับประตูหลัตัวสัมมาสัมพุทธัสสะหน้าโมตัสสะวพระครับประตูหลัตัวสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจคเริยาคาถาหน้าทิเมสานังอัญญงพุทตูเมสานังวลังเอเตนะสัจจาวเชนะโชติเมหุตุสปทาหน้าทิเมสานังอัญญงธรรมโมเมสานังวลังเอเตนะสัจจาวเชนะโชติเมหุตุสปทาหน้าทิเมสานังอัญญงสังคุสังโฆเมสานังวลังเอเตนะสัจจาวเชนะโชติเมหุตุสปทา บทสดมหาการุณิโกานาโทติอธิกาคาถามหาการุณิโกนาโทอิทอัธยาสาภะปณินังปุรจตวาปรมีสาภาประต,ตสูสมปะตูตสัมภูทิมุตตะมังเอเตนะสัจ,จวัชีนะโมหตุ่สัพุปถวามหาการุโ นาทูหินทยะสัพพะปะณิณังปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสังโฆทิมุตตะวังเอเตนะสัจจวัชเชนะมหคลสุสัพพุปทวามหากรุงโกนาทูสุขายะสัพพะปะณิณังปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสังโฆทิมุตตะวังเอเตนะสัจเจสัจจวัชเชนะมหคลสุสัพพุปทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอไมเมสูตรตังเอกังสมัยยังปะควาสะเกสุวิหารติกะเีระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิภุสังเคนะสสาธิปัญจพเตหิพิภุสัจเตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัศหิจโรกัทธาจุหิเทวตาเยปุเยนะสันติปนิสันติสันนิปติตาหุนติปะควาตังทัศนญาพิภุสังคันต์ตา อาทาโคจะตุนังสุดทาวภาษาการยิกันังเทวันังเอแต่ทั้งหูศิอายังขอวพระวาวสเกสุวิหารติกะปพีรวัตถุสมิงมหาวันเนมหาตาพิ่ขุสังเขนัสชาทิงปัญจมาเตหีพิ่ขุสเตถิหีสัพเพเหวะอาจาราอัลันเตหีทัศนิจจะโลกะถาตุหีเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติจจังหงเถี่พระขวันตังทัศนายยะพิ่ขุสังคันจะยันยุนละมายังปีเยนะสพระขาววันนูปะสังกเมยยามะอุปสังกมิตวาพระวาวตุสังเกตปฏิจเกิดคาถาภาษาเยมติอาาโคตาเทวตาเสยยตาปินามะปะระรภภูริสััมมานติงว ภาหังภาษาเลยยภาษาลิจังมาภาหังภาษามินเชยยะเอวะเมวะสุชาวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตธาภะขบวตุสักภุรตุปตุระหังสุอัตตโคตาเทวตาภะขวันตังอธิวาเตอภิวาเทตวะเอกะมันตังอัลังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกะเทวตาภะขบวตุสันติเกอีมังฆาสังอภาสีมหาสมโยปวันสนิงเทวกายาสมัคตตาอัคติมหะอีมังธรรมัสมาญาชกิตาเยวะอปภิจิตาสังติ อตะโกอปาราเทวตาพะกัมภันฑตสันติเกีิมังคาตังอภาสิตต่พิฆวะสมัตหังสุตจิตังอตโนอุชุกรรมังคังสุสารทีไวเนตานิ้ข้หิตวาอินทิยานิรักันติปันทิตาจิตอาตโกูอภาราเทวตาพระกัภันฑตัวสันติเกียมังคาตังอภัสร์เจตวาขีรังเจตวาปุริคังอินทขีรังอุหจามมะมเชตเจตรันติสุดท้ายมิมาลาจะกุมตาสะทันตาสุขุนอาคติอาตโกูอภาราเทวตาพระกัมภันฑ์ตัวสันติเกียรต เกจิพุทธังสันังทัตเตะตาเสนาเจขมิสันติปยะภูมิงปะหยะบนิสังเถหังเทวะกายังปลุปุริสันติติอัตตาโคปคบวาลพิคุมติสิเยปุเยนักพิเกวสัศถาสุโลกกาถาตุสุเทวะตาสันนิปติตาหุนติตถาเข้าตังทัสสนัยะพิโุสังคัำจักเยปิเตพิเกวีไอเหสุงอติตามพัฒนังอรันตัวสมมาสังพุทธาเตสันติปควันะคบันตาสังอิตาปนามะเยวะเทวะตาสันนิปติตาไอเหสุงเสยยะทศพีไม่หังเอตระหิเยปิเตพิเกวีไปพิสันติอรักข สัมมาสัมพุทธาเตสันผีพระคบาตานังอิตปธรรมะเยวะเทวตาแตนิปัจจารพิิสันติเสยยะาผีไมหัางอิตระหิไอจิคิดสมิธิกเวเทวะกัญญังนามานิกิตายิทธสมิธพิคเวเทวะกัญญังนามานิเทสิสมิธพิคเวเทวะกัญญังนามานิตังชุณันสัตว์กามานัสสิครูธาภาสิตสมิติเอวังวันเตติโพเตภิกขุปะคบวตุปัจจสุสุปะวติเตตเโวจัสิโลกะมนุกะสมิยะธะพุมาสะสิตาเยสิตาคิริีขั้พลังเพ่งแตตาสัมมาหิตาปุนโโอถุ อุทาแตมรัสสาสุทาวีปัสสนามนาวีลาทิญยมปัญจเสตยยุตบะปณีกิรเทวีแตตัวมันจะยึสัทธาสักเคศรีเนะเตเทวะกายะอพิกันตาเตวิชินาสักพิโกเตจจัตตปะวะาขุมหลวงสุตวากุตุสัาสนาเตสัมปะตุระหุยานังอนุสานุทัศนังปเกศสัตตมัสสังสหัสังอาถาสัตติงสตังเอเกสหัสสนังอนุสานังมะสสังสุม ปะเกียนตานันท์ขงที่ซาสะปาภูจ่าหมษ์นจัสภังอภิญายาบว่าว่ากีเตวะรตจบุมาตตัวมันจะยึดศรัทธาสาวกเกศเสนีตเทวกายะพิเกตตาเทวิชญาธาติกวเยาวังกิตยิสมิขีนหิอนุโภคโสดสสหันสาวยะกาภูมากับเพชรวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสศรีนโมทัณหะภิกขะโมขกุลังสมติงมะลังฉะสหัตสาเหมาวตาเยขาณัตถวานิโรหิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสศรีนโมทัณหะภิก ตาตายขีราจิตสาหัสตายยากานะแต่วานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานนั้มันโตยะสัสินโนมูทันามะอภิเษกมุขิกุณังสมิติงเมืองนิเจเจสุราสาสาหัสตายยากานะนานแต่วานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานนั้มันโตยะสัสินโนมูทันามะอภิเษกมุขิกุณังสมิติงเมืองนเปิดสายบินตาปัญจสาตายยากานะแต่วานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานนั้มันโตยะสัสินโนมูทันามะอภิเษกมุขิกุณังสมิติงเมืองนากุมพิโรราชกหิโกวิปุริสสาัังสสห

ปัจจิมันจะที่สังราชาวิโรปโกภาษาภาษาสตินักการังอธิปติมหาราชาเยสัสสิโสพุทธะพีตาสหะพะฮาวุอินทรนามามหาปะลอิทิมันโตชุติมันโตวานนามันโตเยสัสสิโนโมทนาวะธิกามงพิโกนังเสมาติงมานังอุตระนั่งจะที่สังราชากุวิโรจะภาษาสติเจ้าการังอธิปติมหาราชาเยสัสสิโสพุทธะพีตาสหะพะฮาวุอินทรนามามหาปะลอิทิมันโตชุติมันโตวานนามันโตเยสัสสิโนโมทนาวะธิกามงพิโกนังเสมาติงมานัง ปุริมะที่สาทแต่ะโทสักิแล้วิรุฬหกปัจาเมวิรโหกโรูทังงที่สาจตระรเมหาราชาสังตาจุรทิศตทันทนมานาทักสูงวันเกับพระเถเตสัมายาวีโนทัสสะอากูจัญจในการสถามัจากุเตนตูวิเตียนถูวิภูชิโตสหะเตจนุกรรมเสโทใจคิดรูันทุนี่บันทุจาปนโทโอบัญโยจเทวสสุจจากัตจิตเตอเสโนจากขันทัภูนัรราชชนุสกอาคูปัญจสิโเจวะติมพิรูสุริวัจฉา ရေတေတံယေတ္တရာစနုခန္ဓပံသာရာจุတိမုထာနာမအပိကမုံភិក္ခုတံစေမတိင္ကဝဏံအသာကုဏဝသနာကာဝေသရာသဟတ္တဇကာကမ္ဖပ္ပရသတရာအကုပယယသဟယတိပိယမုနာထတ္တရာတ္ထာကအကုနာကာယသဿီနု에라ဝနोမဟာနာဟုသုပခဿေမတိင္ကဝဏံ เยนาค้าราเชสหาสาหันติทิ่พาทิชาปะุวิสุทธะจักรโคเวหายสาเตวัฏราชปฏายิจิตาสุปนันติจิตเตนรนังอภิญจะธานาคานาคารมาสิสุปนันโตเกเมมกาสีพุทุสานหิวจั่หิอุปยันตานาคาสุปนันศสนังคังสุพุทังสิตาวันสิหาเทนะสมมุทังอสุราสิตาพัตตะโรวัสวัตเศติ ว่าสาวเสเตสิทิมันโตยศสิโนการละกันชามหาพิสมะอจุราทางัเวขาสามเปปจิตจิสุจิตจะปหารบูเรืิสหสัวทนจิปุตตังสเพเวโรจนามกาสนริหิวะพระลิงเสนาหูพระทมุปาขมุสมยยท่านี้ปันธันเตพิคุณังเสมาทิงมนังอาโพจะเทวาปทิวีจะเทโชวโยจะทาขมุบรุณาบรุณาเทวาสุเมศยะัตตาสาห เนตาคันนกะเยกะกะโคเตวะยะสัสสิโนทะเสเตทะสาระกะยะสะเพนะสะวะนิโนอิติมันโตจิตติมันโตวะนะมันโตยะสัสสิโนโมทนะวะภิกขุงภิกขุลังจะมติงมาลังเป็นตุจะเทวะสหะนิจะอัสสัมจะทุเวญญะมันจะนุปะนิสสะเทวะจะธัมมะภูพะระคีตาสุริยัสสุสุริยโสปะนิสสะเทวะสุริยะมะภูพะระคีตานะขะตะนิฏฐะภุระคีตะวะอะโกมะทะวะลหะกะมะสุนังวะสะวะเสโทสะโกปะคะภูรินทะโททะเสเตทะสาถาคะยะสะเพนะ นาณตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาบันโตเยสัสสิโนโมทนาวาอภิกรรมมุนพิคุณังเสมาทิงมานังอาทาคูสหาคูเทวาลัชชรมะคีสีขารยวะอริจกาจะจริญชาจะอุมาบูพะนิพาสิโนวัรุณาสหธรรมจากจุตจากเนชกาสุริยารุจิลาอาคูอาคูวัลสวาเนสิโนท้าเสตเจถ้สารกายาสะเพนนาตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาบันโตเยสัสสิโนโมทนาวาอภิกรรมมุนพิคุณังเสมาทิงมานังสามนามหาสามนามนุษย์สามนุษย์สุตตะมา ทาปุถุสิกาอากูกูมนุปุถุสิกาอทากูฮันโยเทวายโยเจลุหิตะบาสีโนปราคามหาปราคาอากูเทวายยัสีโนท่าเสดเจทัาสารกายาสัพเพนะสัพพินิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวานามันโตูยัสีโนโมทนาวะอธิกรรมมงค์พิโกนังสิมนติงมะนังสุกาขลุมหาอรุณาอากูเวคา้ัสสาสหะโอทาตะไคหาปราโมคาอากูเทวาวิจักขนาสถานะตาหะลละกจามิสกายศสสีโนท่านยังอาคาปชนโยโยทิสาบิวิสติ ถ้าเสียเตท้าสารกายาสะเพนะจัวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะมันโตเยสัสติโนมูธนาวายพิกัมมุงพี่กุนังเซมิติงมานังเขมียาดุสิตายามากับทักษกาเยสัสติโนสังพิตกาลามาเสธาจุตินำมาจะกอาสวานิมันนาลิติโนอาคูอาธาคูปริณิเมตตาถ้าเสียเตท้าสารกายาสะเพนะจัวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะมันโตเยสัสติโนมูธนาวายพิกัมมุงพี่กุนังเซมิติงมานังสัตเทเจเทวันิกายยาสะเพนะจัวานิโนนามันวายนะอาคันชุงเยเจนเย ข้ส ja ิสาสหะปะวุตข้ชาติม้าขีรังอคขาตินามานาสวังทะเขโมควข้าจังนาคันจันธรรมสิตาจิตังสุภามาปรมตโตจัดปุตตะอิทิพุทธุสหะสันรังกุมโรติโสจัดโสภคขสาเมติงวะรังสังสัพพมโลกานังมหาภามาพิธิตติ อุปปัโนชุติปันตพิมาคายโยยุสสสิโสทศเสศอิสราคูปัญเจกวัสวติโนเตสะจามัสตอาคาริตปริวลิตเตะสเพอพิกนเจสินเทเทสะพามเกมเสนาอภิกามีปัสาะกานทสามิยังเอตาคันทศันทศาาเคธามนาวสัวสมันตาปาริวาเธามวุจิตรุชินังอิติตธานหสีโนกันหสีนงอภิสยปนิลังจนมะหัตจัสรังกตะวานาเพระวัมยะถาปริสกวมีโคธนะยตชีวิตจุกัวะถ้าุมิธาวจิตสังมุติวกิต มันจะยิ้สัทธาสัมภคีสัสนุเตย์วัลสีนาอภิกันตาเตวิชินาถายพิกวัเตจะตาปะมกงคุลงสือสาพุทธศาสนสานังมีตาและเข่หิปะกะมงเนสันล้มิวชยุงสัพเพวิตัดสังฆามาพยาติตายยิ้สินโนมุทันติสหพุทธิหินสวัสดีเชนีสุตาติบุสรสดจุลชัยยปกรณละโมเมพุทธเตยสาซาละตนัตยัตธรรมิกาเตยชาประสิทธิประสีเทวานายะาต ละเมนสุราสิทธิ์พามาจะอินทาจัตุโลการาคัมภีรักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะสภามะชัยยะประสิทธิ์ <aciones S 1> ที่เผ่าดุเตชัยยะชัยยะเทนนิเทนนิอุทัติอุทัตีนาทีนาทีชัยยะชัยยะข้าพนักตุนนิสัยในอะไรใสเสนาเมนุราชัยผลรับผู้นิใสผลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีละโสมพีนาเคียนพนาคีปีศาจปูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสาจาชัยยะชัยยะจัมปา ทีนาคคูละคันทกชยยะชยะคัจฉคุณนัตตุรงสุกะระภูชงสีหะพยาคตีแปมชยยะชยยะวุลนมุขกายาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุธีนารีชยยะชยะสุขาสุขาสีวีชยยะชยะเทลาีเตเลสธาชายยะสุชยาชยยะชยะเทรณีสันตินสธาชายยะชยยะมังกรัตัญยาภระภะเขชยยะชยยะวุลนัยะเขชยยะชยะลักเสสุระผู้ชัตเตชาชยยะชยะพามีนทักษนาชยยะชยะราชาธิราชาชัยชยยะชยยะ ปฏิบิงสัพพังชัยยะชัยยะอรันตาปเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหาโลหาลินเทวาชัยยะชัยยะพามาสุรัคโวชัยยะชัยยะนาโควิรุณาโควิรุปโขจะให้มาลาวิยินโทเจเวนะเจโยจะกุเบโลวิรุณนุปิจักอักขีอักขีวายโยจะปุญชุนจะปาชุนโหกุมารโลท่าตางลัทธโกอัฏฐารสสเมหิเทวาสิทธิตาภาษาอาทะโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะรามพูพรเติชัยยะธามโมจะสังโฆจะทะ ปาโลจะชัยยรกัเอตินาชัยยเตชนาชัยยะสุทีิพงุเตเอตินาพุทธเตชนาหุนตุเตชยมังคารังชยโยปีผู้ิศสิริมตัวอายมันะสจะปาปิมตัปราชโยออโกสยมผู้ที่มันทีประมุทิจาชัยยะจทาอนทัคนาเมหินสินูชยโยปีผู้ิศสิริมตัวอายมนสจะปาปีมตัวปราชโยออโกสยยมผู้ที่มันทีปรมุทิจาชัยยะจาอินทกนาเมหินสินชยโยปีผู้ิศสิริมาตัอายังอายมันะสัจะปาปีมตัปราชโย โอโคสยมพทธิมันปรมุทิตารชยยะานะเทวคนามหิสินุใช้โยิผุริสสะสิริมตัวอายมรสัจะปลมตัวปราชโยออโคสยามพุทธิมันเทปรมุทิตารยยะาสุปนคนามหิสินุใชยโยิผุริสสะสิริมตัวอายมรสัจะปลปิมตัวปราชโยอุโคสยามพทธิมันเทปรมุทิตาสยยะานะคนามหิสินุช้โยิผุริสสะสิริมตัมายอายมรสัจะปลปิมตัวปราชโยอุโคสยมพุทธิมันีปรมุทิตารยยะตาธา kan sino จะyanพtiยาเรียนที่ัน mbangังวิmbangpalwi tapiก็sfakuangtu pe ati Jo kanangsmbang Pakang suo suยang u pada kiang kaj gammbang wa gammbang kinang pada kiang gam mang kita kita kewang kiเඒ เออัจฉริยาสุขิตาบิรุณหาพุทธศาสนีอโลคาสุขิตาโหมหะสหธภามสันเพหิยติพิสุนันตุพนตุยีเทวะเสมิงทานิอธิคตาธิขายุกาสัทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาลกขันตุสัพพะสัตานังละขันตุสัพชิระสาสนังยาการจิปัจนาเสสังสัพเพปุเรียนตุปโนมนุรธากุตักกาเลปวสันตุวัสสังวัสสาวะรหกกาโลกาจุปัฏฐวาเตสังนิ มาเรียนตุจะสัพพทากายยอยสุขังจิตตสุขังอะรหังตุยะถาละระหังบทสัดธรรมะนิยามสุตังเอวเมีสุตังเอกังสัพยังปะกวาสัพพติยังวิหารติเชตวันเนอนา ปินทิกัสะอลาเมตตจัคขัวปักกะวาพิกูอมันเตสีพิกาโวติพัตันเตติติพิกูปักกวะตัวปัจจัสูงกวาเอตเวจอุปทาวาพิกเวตถาคตอนุปทาวาตถัฏาคตาังทิตาวสาถาสุทมิตาธรมมาเมาาสเพสังคารอนนี้จะจิตตังพักวาตัาขตอภิสังพูชติสังพูชติ ภิสเมติอภิสังคุจิตวะอภิสเมติว่าอติกติเทศิติปัญจเตฏิปัตตาเตฏิวิวัตรติวิภัจจติอุตตณีตารุติสัพเพสังฆาระอินจติอุปทานวาพิกเวจตถาคตานังอนุปทาวะจตถาคตานังทิตาวะสาธาสุธรรมะิจตระธรรมนิยมาจารสพเพสังฆาระนุตขติตัณฑะคตุวะอภิสังคุจิติอภิสเมติอภิสังคุจิตวะอภิสเมติว่าอติกติเอสิติปัญจเตฏิปัตตาเตฏิวิวัจติอุีกโรติสัพเพสังฆาตฏขติ ปทาวาพิเกวีสัทธาฆาตานังอนุปทาวะสัทธาฆาตานังทิจาวะสาราตุทัมปะสาธาตุธรรมะทิจจาธรรมนิยะมัจาสัพเพสมะนัสติตังตระดาฆาตุตอภิสัมพุชิตตวะอภิเสมีตวะอภิสัมพุชิตตวะอภิเสมีตวะอจิคติเทเสติปัญจเปติปัสสเปติวิวัตติวิพัจติอุตตินีกนุติสัพเพสมะสัพเพทัมนะนัสติอิทธะมวจรภะคะวาตัมนาเตภิกขุปะคะวะตุปัสสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเจกระาคาถาเปอดิตันาวะคามยะอัปจีการเขียนกักตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแจ้ที่จําไปหินนันตังอัปปนันจะนักตังสิ่งในปฏิติก็ละไปแล้วสิ่งเป็นนาคพุทธก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะยุทํารรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตามมิธานะมะนิรุยเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนอย่างแจ่มแจ้งไม่งอเงี้ยนคนแขนเขาควรอบคุณอาการเช่นนั้นไว้อเทวะกิจมาตังปังโคจัญญามะนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ทํา ความทในวันนี้ไข้รู้จักความตายม้พรุ่งนี้ในอินรสังฆารันเตนะมาเห็นเสนามัจุนาเพราะการประเพยีตัวมัจจุราสิ่งมีเสียนามากจะไม่มีสําหรับเราเอวังมิหารมาตัดปิงอ,อโหรัตัดมาตันนิจังตังเมฆพระเจ้กระตุนติสันตุอจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดคั้นท่างกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวะระครับปัจจกเวคณะ,ะแสัพเพสังขารนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกการสังขารคือร่างกายจิตใจได้พฤตธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตัวยากก็เกิดขึ้นแล้วแก่เจ็ตตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสังขารั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแลไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุวังชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนว่าสงมายาปณิจจังพังอันเราจะต้องตายเป็นแท้มรณะปฏิโยสานงีีชวิตง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตางเมีนิจจัตางชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงไม่นางเมีอนิจจัางความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่คนที่ืะสังเวชอายังกงอยู่ไจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอภัเจะาิญญานโนขั้นปัาจากวิญญาณจุดโชวอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสียสติจากนอนทับปฏิวิงเส้่แผ่นดินกละิงก้าังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนอันนี้รัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้ใจว่าแต่สังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะ อุปทาวัฏยธรรมีนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวาชนิดติตขัดเกิดขึ้นแล้วย่อมตับไปเตสังโมปสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับทั้งขันทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจักสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มปนนสุจะมนิเสลีท่ตายแล้วแระกำลังจะตายแต่เทวหังมนิสายมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันอัตติมีอัตตาสสังสาโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย อุสดเมตตาจังกินติจังกินติกุศลังกรรมมังสัพเพหิปเตหิกันตังบุญญานังอนุโมทันตุชนตุโผนตุเยเทวะเสมิงทานิอาิกตาธีกายุกาสัทธาหุนตุสุกิตังหุนตุทุกขาปะมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตังหุนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพยยะตติกาสุกิตังหุนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยยะคาสัพเพเพตาสุกิตังหุนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพอาจจะ อายุปรจชายาตสุกิตาหุ่นตุวทุกขาป่ามูลจันตุสัตเพนะกกาตาสุกิตาหุ่นตุวทุกขาป่ามูลจันตุสัตว์เพศเจ้าสุกิตาหุ่นตุวทุกขาป่ามูลจันตุสัตเพสามารถนังสิมิจันตุวะบุตรบุตรลุงบุตรวัดนโมโพธิสัตว์อาคันติมยักษ์อิติปะจจวานโมโพธิสัตว์อาคันติมยักษ์อิติปะจจวานโมโพธิสัตว์อาคันติมยักษ์อิติปะจจวาบุตรบุตรปฏิทานาคาถายายเทวันตาสันติวิหาร พิหารวาสีนีทุเกเธิกเรตหิงตหิงตาธรรมานนาพะวันตุปุจิตาโสถินกเเทลิหารมันตาเลเทลาจะมัจจานะว่ากาจพีกวัวามีการนวปฏิอุปสกาขามาจเทสานิกรรจิสาราสัปนัุตตาสุขิจาปะวันตุเตชะลาุจายเยปจาทั้สัมภวาสังเถชะชะตาอัตววปติกาในยนการธรรมะวังปิเตเตสังเพปิทุกขสาสัลุตุสังขายังตาจุจีรังสัตังธรรมธรรมะตาราจุปุลาสังคงหงตุสัมมาโควาอัธยัจิงหิทยาจักันเม อริยปะเวทิตีปัจนาหูตุสเีปิปนิโนสุพุทธศาส,สนาสัมมาทาราังประเวทจต,ตุกาลาเทวปสัปสสะปวัสตุปุทิภาวายาสัตตังสมิทังเนติมิทนิงมาตากปิตาจาราัรชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมน่าราชโนปะชังรังตุสภะทา โปรดสวดที Fish, ่ตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาเจนิทุกขาพยาพตาเจนิสพยาโสกปตาเจนิสโสกังหุตุสัพเพปิปนิโนเอตาวตาจ้อาเมหิสัมตะมุญญาสัมปะทังสัเพเทวานุโมทังตูสัพพะชัมปจิตสทธิยาตานังทังตุสริยาสีลังลักังตุสัปพทาปรณาพิรจังองคุตูข้าจันตุเทวตาคาตาปรดสวดสมังคุดคาถา หงตุสัพพังสุมังคลังละงตุสะเปติปตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุนติหงตุนิรันตะลังหงตุสัพพังสุมังคลังละงตุสะเปติปตาสัพพัฒมานุภาเวนะสุนติหงตุนิรันตะลังหงตุสัพพังสุมังคลังละงตุสะเปติปตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสุนติหงตุนิรันตะลัง

อรหันตันต์เจชินลราของภริมิตสุบส่วสัพเพพุทธะปะละปะตะปะเจกันันตยังพลังอรหันตันต์เจชินลราของภริมิตสุบส่วสัพเพพุทธะปะละปะตะปะเจกันันตยังพลังอรหันตันต์เจชินลราของภริมิตสุบส่วสัพเพพุทธะปะละปะตะปะเจกันันตยังพลังอรหันตันต์เจชินลราของภริมิตสุบส่วสัพเพพุทธะปะละปะตะปะเจกันันตยังพลังอรหันตันต์เจชินาะลักของภริมิตสุบส่วนเสทธะปยอนุภาพ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่พระเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้พระเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศดับายเป็นพระราชกุศลเดชสด็จพระนางเจ้าเฉลกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์าลรยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพ์สิริมงคลแก่พระเจ้าให้แข็วค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคแันตะไรทั้งปวงให้มีแรงแได้ในอสุจิริมั่นคงมี เป็นสัมมาอาชีพมันชอบทำข้วาว่าไม่มีอุจอากยากจนของอยางี้มีแก่พระเจ้าขอให้พระเจ้ามีสัมมาชิติดตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งของทีเจรเจ้าทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาทุกการในบุคคลนี้โปรดประสิทธิรา,ราสตรพรอ้อมน้อมส่งอนุภาพแห่งพระมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ย่อดศรษทีทตั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยผู้ทาอนุภาพเทวานุภาพิทิธ ทำให้ผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุปกประกรในเชินสา